สวัสดีค่ะ หญิงนะคะที่ปรึกษาการขายจากโตโยต้าเดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะพามาชมนะคะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวที่กำลังโฆษณาอยู่ แล้วก็เป็นที่ต้องการของหลายคนเลยนะคะ แนะนำกันก่อนค่ะ รุ่นนี้นะคะที่หญิงจะมารีวิวค่ะ ก็เป็นตัว Fortuner นะคะ สองจุดสี่ Legender นั่นเองค่ะ ที่เราปรับโฉมมาแล้วนะคะ แล้วก็ราคาเจ้าตัวนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวหญิงจะบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะเราปรับนะคะมาให้อยู่ด้วยกันสามอย่างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราปรับนะคะเป็นตัวหน้าจอวิทยุนะคะ ก็ปรับจากขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็น เก้า นิ้ว แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายแล้วด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ปรับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของเอแจ้งเตือนลมยางนะคะ ที่หน้าจอหน้าปัดเตือนไม้ให้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็ปรับระบบ แอล ดี ซี แอล ดี ซี เอ็ม อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยค่ะ หญิงมีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็หญิงจะให้นะคะเป็นของแถมมาตรฐานค่ะ แล้วก็ส่วนลดนะคะอยู่ที่ สามหมื่น บาท พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อหญิงได้เลยค่ะ หญิงนะคะก็ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีบริการส่งให้นะคะ แต่ว่าเราก็คุยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ รายละเอียดค่ะ หญิงคุยตรงไปตรงมานะคะ ก็ยังไงแล้วค่ะ อย่าเอ่ออย่าลืมนะคะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลย ทิ้งเบอร์นะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวหญิงจะพาชมรอบคันกันนะคะ กับเจ้าเจ็ดที่นั่งตัวนี้ค่ะ ลักษณะหน้าตานะคะ ที่เราเปลี่ยนโฉมแล้วมีอะไรนะคะ ที่แปลกแตกต่างจากเดิมไปบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ดูจากทางด้านหน้าแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่า ตัวใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวไฟนะคะ ตัวไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ค่ะ ก็จะมีนะคะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านล่างนะคะ อันนี้ตรงทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกันแบบนี้เลยค่ะ แผงรังผึ้งนะคะ เราก็จะไว้ใช้นะคะ ในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะ ให้ลมเข้าจากทางหน้าห้องเครื่องนะคะ เพื่อที่จะไประบายความร้อนทางด้านใน ตัวโลโก้ค่ะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นกล้องนะคะมาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้านะคะ มาให้สองจุดนะคะ ตรงใกล้ๆกับไฟตัดหมอกนะคะ มาให้แบบนี้เลย ถัดมานะคะก็จะเป็น ล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตัวยาง ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันสั่นสะเทือนนะคะ ก็ทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ อิสระปีกนกคู่ค่ะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนั่นเองค่ะ ก็ทางเบรกนะคะ ก็จะเป็นดิสเบรกนะคะ มีครีบระบายความร้อนมาให้ด้วยค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ก็ทางด้านกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ก็จะมีเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ไฟ welcome light นะคะ มาให้ด้วย ส่วนตัวหลังคาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำที่เราไม่ได้แรปมานะคะ เป็นสีของตัวรถมาแบบนี้เลยค่ะ มีไฟแล้วติดมากับกับกระจกให้นะคะ แล้วก็ จะมีนะคะเป็นราวหลังคานะคะ แบบนี้นะคะ ติดมาให้ด้วย เมื่อกี้หญิงลืมแจ้งนะคะ ในเรื่องของขนาดยางไปนะคะ ขนาดยางก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ น้ำมันนะคะจุได้ แปดสิบ ลิตรนะคะ เป็นดีเซลค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ จะมีสัญลักษณ์นะคะคำว่า Legender มาให้ด้วย ตัวนี้นะคะเราก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือนนะคะ มาให้เช่นกันค่ะ มี ห้า จุดนะคะ มาให้ ก็สามารถที่จะคลิกเปิดประตูท้ายได้นะคะ ทางด้านหลังนะคะ เราก็จะคาดคำว่า Fortuner นะคะ เป็นสีดำมาให้แบบนี้เลยค่ะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้ด้วย ส่วนทางด้านท้ายนะคะ เราก็จะเปิดประตูนะคะ อยู่ตรงตัว T กับตัว U เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ เป็นกล้องนะคะ มองหลังนะคะ มาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวไฟก็เป็นไฟแบบ sequential นะคะ ก็เป็นไฟวิ่งค่ะ ก็คลิกเปิดได้ต้องมีกุญแจนะคะ หญิงกดเปิดให้ดูก่อน ทางด้านหลังก็สามารถเก็บของได้ประมาณนึงค่ะ หรือเราจะพับเบาะก็ได้นะคะ หญิงให้ดูทางด้านด้านบนของแถวที่สามนะคะ เราก็จะมีเป็นตัวไฟนะคะ มาให้หนึ่งจุดแล้ว แล้วก็จะเป็นแอร์นะคะ แถวที่สามสังเกตตรงนี้นะคะ เราจะมีแอร์แถวที่สองนะคะ แล้วก็แถวที่สามมาให้ด้วยค่ะ การปรับแอร์ของแถวที่สามค่ะก็จะอยู่ตรงแถวที่สองค่ะ ส่วนทางด้านเบาะนั่งนะคะ นี่เลยหญิงให้ดูข้างในอีกนิดนึงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านด้านในกันบ้างนะคะ อ๋อ นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะมี blind spot นะคะ ก็คือแจ้งเตือนมุมอับนะคะ มาให้ด้วย ในกล้องมองเห็นไหมเอ่ย มาค่ะ เดี๋ยวเราเปิดประตูมาดูกันเลย เปิดเข้ามานะคะ แผงในรถนะคะ ก็จะเป็น สีดำนะคะ วัสดุหนังนะคะ ดำแดง ตัดกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น วัสดุนะคะ ตัวสีเทาโครเมียมนะคะ มาให้แบบนี้ ก็การปรับการมองเห็นนะคะ จะเป็น ไฟฟ้านะคะ ของกระจกข้าง แล้วก็ปรับพับเป็นไฟฟ้าค่ะ และกระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการล็อก ให้ด้วยนะคะ การเด็กเล่นกระจก ก็จะเป็นที่ล็อกประตูเปิดประตูนะคะ ก็จะมีลำโพงด้วยกันทั้งหมดหกตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นที่วางแก้วค่ะ เดี๋ยวหญิงให้ดูตัวเบาะก่อนนะคะ อ๋อ มีสครับเพจมาให้ด้วยค่ะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับสีแดงเช่นเคยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคอนโซลทางฝั่งคนขับก่อน ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ มีที่วางแก้วนะคะมาให้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเปิดปิดนะคะ ในเรื่องของเซ็นเซอร์หรือว่าฝาท้ายนะคะ จะเป็นที่เปิดฝากระโปรง ฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็ตัวคันเร่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ทางด้านฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ ก็อันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะคะ จะมีอ่าเป็น paddle shift นะคะ ในการเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็เป็น cruise control ค่ะ ตัวนี้มีอ่าเป็นเรดาร์นะคะ Dynamic Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะ ทางด้านฝั่งนี้ค่ะ เราจะเชื่อมต่อนะคะกับทางหน้าจอวิทยุนั่นเอง และทางฝั่งขวานะคะ เป็นการ ปรับนะคะที่หน้าจอเรือนไมล์ มีแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนการชนท้ายค่ะ ทางด้านวิทยุนะคะ นี่เลยค่ะ ที่เราปรับมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอวิทยุขนาดอยู่ที่ อันนี้เป็น เก้า นิ้วแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดูนะคะ ตึกหนึ่ง นี้หญิงไม่ได้ปิดประตูนะคะ ก็จะมีหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็หน้าจอวิทยุค่ะ นี้นะคะ แล้วก็จะมีการตั้งค่าได้นะคะ ก็หญิงกดให้ดูพอประมาณเนาะ ตั้งค่าช่องนะคะ ก็กดเลือกช่องไป แล้วเราก็จะได้ช่องนะคะ กดค้างไว้จะได้ช่องที่เราเลือกไว้นะคะ ก็อันนี้ทางด้านหน้าโฮมนะคะ อันนี้หญิงไม่ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
ความรู้จักกับเพลงของพวกเธอ
เสียงดังเหมือนกันเนาะ ก็นี่เลยค่ะ ฟังก์ชันนะคะ ที่หน้าจอวิทยุนะคะ ก็เชื่อมต่อมี Miracast ด้วยนะคะ ก็มือถือนะคะ ที่รองรับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อในการดู อ่า YouTube นะคะ ดูหน้าจอมือถือได้เลยค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ก็เราปรับมุมนะคะ ที่เราอยากเห็นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็น Radio Android Auto นะคะ ยู เอส บี ค่ะ ก็โทรศัพท์นะคะ ก็สามารถที่จะซิงค์ได้เลย อันนี้ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ขับกลางคืนแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ในเรื่องของแสงสว่างที่หน้าจอนะคะ เราก็ กดจริงๆกดปิดได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ Drop off นะคะ แต่ว่าตัววิทยุนะคะ เราก็จะยังได้ยินอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นทางด้านแอร์นะคะ อันนี้แอร์ก็ปรับแยกนะคะ เป็นอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีช่องชาร์จไฟให้นะคะ หนึ่งจุดค่ะ สิบสองโวลต์นั่นเอง ตรงนี้ก็ใส่เหรียญนะคะ หรือว่าวางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ มีแท่นชาร์จไวเลสไร้สายให้นะคะ ส่วนตัวฐานเกียร์นะคะ ตรงนี้ อันนี้คือหญิงก็ไม่แน่ใจว่าจะเห็นเป็น ลายไม้ไหมนะคะ อันนี้ฐานเกียร์นะคะ ก็จะเป็นลายไม้ แบบ Galaxy Black นะคะ พร้อมแถบเงินนั่นเองค่ะ ส่วนตัวฐานเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีโหมดนะคะ การขับขี่ Eco นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับได้นะคะ ปรับโหมดได้ เบรกมือนะคะ ข้อดีของเบรกมือแบบแมนนวลนะคะ ซ่อมง่ายนะคะ เวลาเสียไม่แพงด้วย ยังมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะสำหรับตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกมือแบบธรรมดานะคะ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ รักษาความเย็นได้ระดับหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวให้ดูทางด้านด้านบนนิดหนึ่งนะคะ ส่วนตัวทางด้านม่านบังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ มาให้แล้วก็มีไฟมาให้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวตรงกลางนะคะ ก็ จะเป็นไฟนะคะ ก็เปิดเป็นประตูก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่เปิดเป็นแบบเปิดประตูก็ได้ มีที่เก็บแว่นมาให้นะคะ อีกหนึ่งจุด แล้วก็จะเป็น ม่านบังแดดนะคะ ของทางฝั่งคนขับค่ะ มีกระจกมีไฟนะคะ ส่วนทางด้าน กระจกนะคะ ก็จะตัดแสงออโต้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเริ่มจากที่ประตูนะคะ ก็จะมีการล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ ด้านในเปิดไม่ได้ด้านนอกเปิดได้นะคะ มีการตกแต่งนะคะ เป็นอ่า Fortuner นะคะ แบบนี้มาให้เลย แผงวัสดุประตูนะคะ เป็นหนังเช่นกันค่ะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ที่แผงประตูมาให้ด้วยค่ะ ก็หญิงพับเบาะไว้นะคะเดี๋ยวหญิงจะให้ดูนะคะ เป็นตัวแถวที่สามให้นะคะ ตัวแถวที่สามตรงนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้หญิงลองขึ้นนั่งแล้วนะคะ เอ่อแถวที่สามนะคะ ก็คนนั่งนะคะ สูงเท่าหญิงก็คือหนึ่งร้อยหกสิบ ขานะคะ ก็จะไม่ติดนะคะสำหรับแถวที่สองนั่นเองค่ะ ก็สามารถผู้ใหญ่สามารถนั่งได้นะคะสำหรับคนตัวเล็กๆ เบาะนะคะ ก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เช่นเคยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ขออนุญาตพับเบาะนิดนึงค่ะ ส่วนแถวที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ แถวที่สองเบาะก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ สีดำตัดกับสีแดงค่ะ มีที่วางแก้วนะคะ ตรงกลางก็สามารถที่จะพับเก็บได้ด้วยค่ะ ก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านบนนะคะ ก็จะมีแอร์นะคะ แล้วก็ที่ปรับแอร์แล้วก็ไฟนะคะ ส่วนตัวทางด้านคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีเป็น ที่ชาร์จไฟนะคะ มาให้ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเสียบสายชาร์จระวางโทรศัพท์ไว้ได้เลยค่ะ ก็จะมี ที่ชาร์จไฟอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นปลั๊กนะคะสองตาค่ะ ขนาดอยู่ที่ยี่สิบ เอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะหนึ่งร้อยวัตต์ค่ะ ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จไฟได้อีกหนึ่งจุดนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ หญิงพามาชมแล้วนะคะ กับเจ้า สองจุดสี่ นะคะ Legender นะคะ ขับสองของเราค่ะ ถ้าไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ หญิงมีโปรโมชั่นให้นะคะ เป็นของแถมมาตรฐาน พร้อมกับกล้องหน้าหลังและส่วนลดอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็ชมคลิปแล้วอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วย เดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอเจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ